เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับ คุณผู้ชมเห็นนี่หรือเปล่าครับ perk เจ้าเล่ห์หรือว่า Insidious นั่นเองนะครับผม perk ที่เป็นสุดยอดแห่งการเฝ้าเลยนะฮะ แล้วผมก็เล่นเจ้าตัวละครตัวนี้ครับ The Cannibal ไอหย่อยนั่นเองนะครับผมที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นฆาตกรเฝ้าที่เก่งที่สุดในเกมครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเฝ้า ผมบอกเลย คือแบบ perk เนี่ยพอคนไม่เล่นเฝ้า perk นี้มันแทบจะแบบแทบจะไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาฟื้นฟู meta ครับผม เราต้องมาฟื้นฟู meta สองพันสิบหก ฆาตกรเฝ้า คลิปนี้ผมผมขอละอย่าเพิ่งด่าผมเลยนะ เพราะว่าแบบผมอยากใช้ perk นี้จริงๆ แล้วฆาตกรตอนเนี้ยคือแบบมันใช้ perk นี้แล้วแบบผมคิดว่ามันแบบเป็นอะไรที่เถื่อนมากแน่ๆ คือแบบผมทำใจแล้วมาคลิปเนี้ยผมน่าจะโดนน้องๆด่า แต่แบบก็มันอยากเกรียนอ่ะ ก็คนมันอยากเกรียนอ่ะ perk มันทำมามันไม่ได้ใช้มันก็จะยังไงอยู่นะครับ เออ นี่ผมเอาโมลี่มาด้วย คือผมเอามาทุกอย่างอะที่โกงเขา คือผมบอกเลยนะครับว่าจบเกมเนี่ยต้องมีการพิมพ์แน่นอน แบบโอ้โหเล่นอย่างนี้กลับไปเล่นบ้านไปอะไรเงี้ย fucking camper เฝ้าจังเลยไอ้ฆาตกรบ้า ผมเตรียมใจไปแล้วนะครับผมเพื่อคอนเทนต์ น้องๆก็รู้ว่าปกติผมเฝ้าที่ไหนอะผมก็ไล่ล่ารัวๆเลย นะครับ แต่แบบผมเห็นมาร์ตี้เขาเล่นไง คือสายเนี่ย คือผมอะลอกมาจากมาร์ตี้นี่ ผมโยนให้มาร์ตี้แล้ว ผมจะได้ไม่โดนด่า ผมเห็นมาร์ตี้เขาเล่น ผมก็เลยแบบอยากเล่นบ้างนะครับ <laughs> เขาบอกว่าฆาตกรตัวนี้ถ้าเกิดเฝ้าแล้วจะโหดที่สุดใช่ไหม ก็มาดิครับ ผมก็อยากลองเหมือนกันนะครับน้องๆ ว่ามันจะโหดสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับผม ด่านอะไรครับเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ผมมี Insidious อยู่นะโหด่านนี้ผมบอกเลย เฝ้าได้มันมาก เฮ้ยอยู่เครื่องนี้เหรอ อยู่เครื่องนี้เหรอครับ อยู่เครื่องใกล้นี้เลยเหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่หรอกนะ โอ้โห ผมว่าไม่น่ามี แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีคนวิ่งขึ้นบ้านไปแล้ว เพราะว่าผมได้ยินเสียง โอ้แต่เครื่องถูกล็อกหมดเลยครับ แถวนี้เนี่ย ข้างบนบ้านยังไง มีคนปั่นแน่ นี่ไง ผมว่าอยู่มากกว่าหนึ่งนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่า ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ฆาตกรตัวนี้เนี่ย มันโหด มันโหดอุ้ยหน้าต่างใหญ่จังอะตรงเนี้ย อันนี้คือปรับมาใหม่เหรอครับ โอ้หน้าต่างยังใหญ่เลย ยังไงเมกโทมัส เมกโทมัสหวัดดีจ้า เมกโทมัส มาแล้ว มาแล้วหย่อยมาแล้วหย่อยมาแล้วเมกหย่อยมาแล้ว <laughs> ห้องวี ห้องวีโอ้ยห้องวีไม่อยู่ตรงนี้ โหยเอาขึ้นไปแขวนตรงนี้ก็ได้ ห้องวีไม่อยู่ตรงนี้แขวนตรงนี้ก็ได้ แล้วผมจะไปแอบตรงไหนได้มั่งอ่ะ ให้ผมรู้แล้วผมจะแอบตรงไหน โอเค นี่แหละ ผู้ชมครับ เนี่ยผมแอบตรงนี้เลย ผมแอบตรงนี้เลย Insidious ทำงานแล้วครับ ผู้ชมครับ แล้วค่อยๆขยับขึ้นมา นี่แหละ perk ทีเด็ด perk ทีเด็ดของผมเราต้องแอบมองปะ เราต้องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะปะเผื่อมีคนมาช่วยไงดูดิดูดิคุณผู้ชมฆาตกร สองพันสิบหก Insidious perk มหาเทพ ดูดิแอบมองโอ้โหเป็นช่องพอดีเลยให้แอบมอง มีคนมาช่วยไหมอะ มีต้องมีต้องมีเอาจริงต้องมี จังหวะจังหวะนี้มันต้องมีคนมาช่วยอะครับผมแล้วมันยังไงอะครับมันยังไงครับ <laughs> perk มันมีให้ใช้หรือเปล่านะครับถ้า perk มันมีให้ใช้เราจะเก็บไว้ทำไมเราก็ต้องใช้หรือเปล่า ใช่ไหมครับน้องๆใช่ไหมครับน้องๆ ที่ต้นคอโอ้ยเกลียดเกินโห ผมต้องขอบคุณมาร์ตี้นะครับที่แนะนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไหมผม โอ้โห ดูครับชูมือชูมือชูมือใส่สะดือเด้งปลาเด้งไป เอาละ สูตรเดิมครับสูตรเดิมครับ Insidious ครับแอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเฮ้ยมันซ่อมเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งครับผู้ชมเอาละเอาละ แอบมองแอบมอง ก็คนแอบมองเธอเฮ้ยมาแล้ว ได้ยินเสียงอ่ะ อ่าก็คนมันแอบมองเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอด <laughs> ทึกตัวแล้วใจไม่ให้รักฉันจะรักก็ไม่ให้สนถ้าฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจปะล่ะ <laughs> เฮ้ยเกรียนเกินจารเจเอาจริง พวกอย่างเกรียนเลยคุณผู้ชม นี่ครับ เอาต่อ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 สุดเดิมสุดเดิมสุดเดิม ถ้าเกิดผมได้ยินเสียงเท้ามาปุ๊บผมจะออกไปอันนี้เลยนะ ดูครับ เนียนเนียนเนียนเซอร์ไม่เห็นผมหรอกผมแอบผมแอบดีขนาดนี้ใครจะมาเห็นใช่ปะ ผู้ชมคิดว่าไงสายนี้มันเกรียนปะคือเกรียนมากอะ แต่แบบผมเล่นแบบมีชั้นเชิงผมแบบไม่ยืนเฝ้าต่อหน้าไงผมเฝ้าอยู่ห่างๆแต่ห่างๆไม่ไกลมากเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆยังไงมาช่วยปะ เฮ้ยเขาฮิวกันจนเสร็จเลยเหรอเฮ้ยจะไม่มาช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ เอาจริงๆจังหวะนี้ต้องมาแล้วก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน รอ เราอยู่เฉยๆครับเราไม่ต้องอะไรเยอะ ฆาตกรสายเนี่ยไม่ต้องเยอะ <laughs> แต่ไอ้มุมในบ้านเมื่อกี้แบบเกรียนจัดเลย เฮ้ยไม่มีใครมาจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขามาช่วยแบบเงียบๆเหรอคุณชอบมาช่วยแบบเงียบอะครับคุณเมกคุณเมก ฮะ คุณเมกคุณมาช่วยแบบเงียบๆได้ยังไง ฮะ ผมไม่โอเคผมจะใช้คุณเป็นเหยื่อล่อมันเหมือนกับการตกปลานะฮะคุณผู้ชมการตกปลานั้นเราต้องมีการแบบวางเหยื่อก่อนนี่แหละเฮ้ยผมเอาจุดนี้เลย ผมเอาจุดนี้เลยผมว่าจุดเนี้ยมันสุดยอดอาหารการรามเกียรติ์สถานหนุมานสู้กับพระรามที่สะพานพระรามสี่ละ เฮ้ยอะไร อะไรอะมาเอ้ยอ๋อหลุดหลุดหลุดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมชอบผมชอบการท่าถ่ายผมชอบการท่าถ่าย ตรงนี้ถือว่าเป็นจุกเด็กได้เลยนะเนี่ยเอาจริง โอ้โห ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไงกันครับคุณเมกโทมุส คุณเมกโทมุส คุณจะโดนผมเป็นเหยื่อหรือเปล่า โมเข้าที่กาบาลไปดิครับผม ทำไมผมรู้สึกว่าผมเกรียนจัง เออ คือมันของมันเกรียนอ่ะมันก็ต้องเกรียนใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> โดนแฝนไปอีกหนึ่ง step ครับผมผมก็กาทืบเครื่องเลยครับผม โอเคครับกลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิม กลับที่เดิม โอเครู้เรื่องรู้เรื่องเมกมันจะปล่อยตายปะเนี่ย เฮ้ยเมกอย่าปล่อยตายเชียวนะ สูตรเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นนั่นไหมมีคนนอนอยู่ เราต้องแบบมองแบบใจเย็นๆเฮ้ยมันปั่นไฟดุเกิน ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานนี่ครับเราแอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนี่ <laughs> ผมรู้แล้วว่าความสนุกของนักล่าตอนมันเล่นมันเป็นยังไงมันแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องเยอะ แค่ยืนมอง แค่ยืนมองก็พอ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเหยื่อทั้งสองตัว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  <laughs> เกินไปว่ะเอาจริงๆ จารเจ เกินไปว่ะ Insidious มันทำงานนะครับน้องๆมาดิครับ น้องๆครับมาตี้สอนผมมา เฮ้ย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  โอ้โหผ่าครึ่ง อุ้ยอุ้ยหย่อยหย่อยดีใจหย่อยดีใจ หย่อยดีใจ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวอยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอดนะจ๊ะ ทั้งตัวและใจนะจ๊ะทำไมมันสนุกอย่างงี้วะ <laughs> อยู่ไหนเพื่อนอีกคนนึงอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่แถวนี้ป่ะ ฮะ เผยตัวออกมาสิ ใครนะ น่าจะเป็นเอ่อถ้าผมจำไม่ผิด ผมว่าน่าจะเป็นคาเดตนะครับผม คาเดตคนสุดท้าย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยฆาตกรเมตาสองพันสิบหกยังโหดอยู่ สรุปเมตานี้ยังเล่นได้อยู่เหรอครับเฮ้ยลุกเองเหรอ ลุงลุง มีใครฮิวให้เปล่าฮะ มานี่ดิ ใครฮิวให้ลุงใครฮิวให้ลุง อย่าเชียวนะ อย่าให้ผมรู้นะว่าใครแอบมาฮิวให้ลุง เฮ้ย ได้ยินเสียงอยู่ข้างบนว่ะ หาทางขึ้นก่อน ผมได้ยินเสียงคนเหยียบไม้อยู่ข้างบนอ่ะ ผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ ผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆว่ามันมีคนอยู่ข้างบนตรงเนี้ย ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอดทั้งตัวและหัวใจอะครับผม Insidious perk ที่อหังการดำมากรที่สุดในศตวรรษนี้ หงอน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  คอเด็ดเอ้าเรายังไม่ได้โดนแขวนเลยเหรอโอ้โหคอเด็ดคุณไม่ได้โดนผมมัวลี่เลยโอ้โหคุณแบบ คุณถือว่าคุณพลาดอะไรสักอย่างในชีวิตไปแล้ว <laughs> เกมมันไวกว่าที่คิดนะจริงๆอุ้ยไปไหนไปไหนไปไปนู่นไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน คอเด็ดคอเด็ดดิ้นแล้วครับจังหวะนี้คอเด็ดบอกไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยอยากจะฝืนจะตาฟ้าเลยเคสไม่ไหวแล้วมาครับจังหวะนี้ลุงบิว โมเข้าที่หัว ลุงบิวมี Borrowed Time เหรอ Borrowed Time ก็เอาไม่อยู่ Borrowed Time ก็เอาไม่อยู่ เฮ้ยเขียนเกิน โอ้ perk Insidious อหังการลามกร perk แบบ top S เลย S บวกด้วยผมให้ S บวกเลยโอ้โหแบบ perk นี้คือแบบ สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกแล้วก็ยังย้อนย้อนสอนบอกมาว่าสุดจัด โอ้โหเกินไปว่ะ ผู้ชมว่าไหมผมบอกเลยนะครับว่าต้องมีคนพิมพ์ถ้าไม่มีคนพิมพ์นะผมให้อมขี้หมามาปาหน้าไอ้เบิ้มเลย นะฮะ
อะไรวะ
<laughs> เขาเล่นกันแบบนี้เหรอ <laughs> เมตาสองศูนย์หนึ่งหกกำลังรู้นะนี่ เมตาสองศูนย์หนึ่งหกนักลาสอนผมมามาตี้ก็สอนมาครับ <laughs> เสียงไม่ออกเลย <laughs> เจอเมตาสองศูนย์หนึ่งหก <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> เสียงไม่ออกเลยเจอเมตาสองศูนย์หก ขอโทษนะครับเราต้องเป็นคนที่มีมารยาทเห็นไหมเขาบอกว่ามปลแปลว่าไม่เป็นไรนะครับผมเป็นไงมีแพ้มีชนะโอ้โหดูคนนี้ดิแต้มพันเก้าโอ้โหผมบอกเลยว่าเบต้านี้อย่างมาครับคุณผู้ชม <laughs> แต่อย่า ทำอีกนะไอ้ครับไปด่ามาร์ตี้เลยครับ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างที่คุณกดได้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
Okay.